นี่เลยครับ คือ gadget สุดฮิตสำหรับคนที่ชอบแต่งตัว หรือไปงานคอนเสิร์ตนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า beambox e-Badge ครับ เดี๋ยวมาดูว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ พอเราสั่งซื้อมานะครับ ภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้คือตัวห้อยพวงกุญแจแบบนี้นะครับ แถมมาให้ด้วย หน้าตาดูดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มติดกันรอยหน้าจอของตัว beambox e-Badge ก็มีมาให้ด้วย เปิดกล่องออกมานะครับ ภายในกล่องเนี่ยจะมีสายชาร์จแบบ Type C และตัวเข็มกลัดที่เอาไว้ติดกับตัว beambox e-Badge ภายในกล่องด้านในสุดนะครับ ให้เรายกออกมาตรงนี้จะเป็นคู่มือ และวิธีติดตั้งการใช้งานต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นแบบภาษาไทยนะครับ บอกรายละเอียดเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเลยครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อ่านแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยดูวิดีโอนี้ให้จบครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานแบบง่ายๆให้เข้าใจเลยครับ และตัวนี้แหละครับ beambox e-Badge beambox e-Badge คืออะไรครับ มันก็คือเข็มกลัดดิจิตอลนะครับ ที่มีหน้าจอ LED ขนาดเล็กมากๆ หนึ่งจุดแปด นิ้ว ที่สามารถเปลี่ยนรูปภาพ หรือเปลี่ยนวิดีโอบนเข็มกลัดได้ตามใจชอบผ่านแอปพลิเคชันมือถือ เปลี่ยนคอนเทนต์ได้ไม่จำกัด อัปโหลดได้ทั้งรูปภาพ ไฟล์ GIF หรือแม้กระทั่งวิดีโอสั้นๆ ประมาณ สามถึงห้า วินาที เชื่อมต่อบลูทูธ ใช้แอปในมือถือ รองรับทั้งระบบ iOS และ Android วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ ดีไซน์แบบ สี่ in หนึ่ง เป็นได้ทั้งเข็มกลัด พวงกุญแจ แปะแม่เหล็กติดตู้เย็น หรือตั้งโต๊ะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้งานได้ประมาณ แปดถึงสิบหก ชั่วโมง แล้วแต่ความสว่างและประเภทไฟล์ที่เปิด นี่แหละครับ เข็มกลัดที่เขาแถมมาให้ ตัวนี้เนี่ยในกรณีที่เราใช้แบบว่าติดเสื้อผ้าหรือติดอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราคิดว่าใช้แม่เหล็กแล้วมันอาจจะไม่แน่นนะครับ ก็ใช้เข็มกลัดเนี่ยช่วยเสริมด้วยเพิ่มความหนาแน่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ในส่วนปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้างตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดบลูทูธ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มด้านบน ปุ่มด้านล่าง ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบบ Type C เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้ว คงสงสัยว่าประโยชน์จริงๆเนี่ยของอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรใช่ไหมครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นตัวแสดงตัวตนของเราครับ ไม่ว่าเราจะเอารูปภาพเรา หรือรูปภาพคนที่เรารักต่างๆเนี่ยใส่ไว้เพื่อโชว์ความเป็นตัวตนของเราให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น หรือจะไปใช้ในงานคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ ใส่รูปศิลปินที่ชอบ หรือใส่ข้อความเชียร์ พิมพ์ชื่อศิลปินให้วิ่งเป็นตัวอักษร หรือใส่คลิปสั้นๆ ของเมนเราโชว์ไว้ที่อก เดินไปไหน ใครก็รู้ว่าเราทีมใคร ถ้าเพื่อนๆจะมาดัดแปลงในรูปแบบของธุรกิจนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ เพราะตัวเนี้ยเป็นนามบัตรดิจิตอลได้ ใส่ คิว อาร์ Code ให้คนสแกน ไอ จี หรือ ไลน์ ได้ทันที ผมว่านะ มันทำให้สินค้าของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดูโปร และล้ำกว่าใครในงานแน่นอนครับ หรือใครเป็นสายแฟชั่นนะครับ ตัวนี้ก็นำไปติดกระเป๋าเก๋ๆ ติดหมวก เพื่อเปลี่ยนให้เข้ากับชุดในแต่ละวันเนี่ยได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของความสว่างได้แบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวลบข้อมูลออกไปได้เลย ตัวนี้เป็นการปิดในโหมดของ Sleep Mode ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หก สีนะครับ เพียงแตะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้ นี่ครับ มีสีให้เราเลือกมากมายเลย เราอาจจะไปใช้ในรูปแบบการใช้งานต่างๆเนี่ย ก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้เลย กดแตะแบบนี้จะเป็นเหมือนไฟฉุกเฉินด้วย ต่อไปมาดูวิธีการติดตั้งไฟล์วิดีโอ รูปภาพ ไฟล์คลิปต่างๆกันนะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตตัวนี้นะ ด้านข้างตัวนี้นะ จะมีปุ่มอยู่ด้านบนนะ กดไปเลยนะ กดแตะไปหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะเข้ามาในส่วนของบลูทูธ แล้วก็ให้เราสแกน สแกนได้เลยครับ พอสแกนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเจอแอปพลิเคชันของตัว beambox e-Badge ตัวนี้นะ นี่ครับ เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ เปิดเสร็จเรียบร้อย จะมีโหมดการใช้งานอยู่เพียง สาม โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยจะเป็นภาพเดี่ยวนะครับ ให้เราเลือกภาพในมือถือเราเนี่ยเลือกไปได้เลย โหมดที่สองเนี่ยเป็นภาพสไลด์โชว์นะครับ เลือกภาพได้หลายภาพนะครับ โหมดที่สามเนี่ยเป็นวิดีโอและคลิปนี่ ผมกดให้ดูแบบนี้นะ ผมก็เลือกวิดีโอของผมนะ ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือผมนะว่า เอ๊ะ อยากเอาวิดีโอตัวไหนนะ ก็เลือกมาหนึ่งตัวนะครับ สามารถเลือกได้ทีละวิดีโอนะครับ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกดอัปโหลดวิดีโอได้เลยครับ การส่งไฟล์ผ่านบลูทูธนะครับ ยิ่งไฟล์วิดีโอเนี่ยมีความละเอียดสูงหรือไฟล์ใหญ่ การ transfer จากมือถือลงเข็มกลัดเนี่ยจะนานขึ้น บางทีอาจจะรอเป็นนาที ดังนั้นแนะนำให้ใช้ไฟล์ resize ที่มีขนาดพอกับหน้าจอ สองร้อยสี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ หรือ สามร้อยยี่สิบ คูณ สามร้อยยี่สิบ พิกเซล จะส่งไวมากครับ จำนวนของไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เราจะอัปโหลดขึ้นตัว beambox e-Badge เนี่ย ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ไฟล์วิดีโอนะครับ แต่ละไฟล์วิดีโอเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงห้า วินาที สำหรับในส่วนภาพนิ่งนะครับ จะใส่ได้มากกว่า ได้ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ รูป ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์รูปภาพนั้นๆ ตัวนี้มีมาตรฐานการกันน้ำด้วยนะครับ ระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ป้องกันฝุ่นและละอองน้ำเท่านั้น หากเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วสนใจนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดตรงมุมล่างซ้ายมือของวิดีโอชุดนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการรับชมและกำลังใจดีๆ สวัสดีครับ